ด้วยวิภัตติทั้งเจ็ด แปรรูปไปต่างๆ เหมือนนามทั้งสามไม่ได้ คงรูปอยู่อย่างเดียว ศัพท์เหล่านี้เรียกว่า อัพยยศัพท์ อัพยยศัพท์นี้มีเป็นอุปสรรคบ้าง นิบาตบ้าง ปัจจัยบ้าง อุปสรรคนั้นสำหรับใช้นำหน้านามและกิริยาให้วิเศษขึ้น เมื่อนำหน้านามมีอาการคล้ายคุณศัพท์ เมื่อนำหน้ากิริยามีอาการคล้ายกิริยาวิเศษณะ อุปสรรคนั้นมี 20 ตัว อติยิ่งเกินล่วง อธิยิ่งใหญ่ทับ อนุน้อยภายหลังตาม อปะปะหลีก อปิหรือปิ ใกล้บน อวะหรือโอลง นิเข้าลง นิไม่มีออก ปฏิเฉพาะตอบทวนกับ ปรา ปรา กับความ ปริรอบวิ วิเศษแจ้งต่าง สังพร้อมกับดี สุดีงามง่าย จบแล้วครับ